ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าแฟนๆนะคะต่างก็เชียร์กันสนั่นโซเชียลเลยแหละคุณผู้ชมคะสำหรับคู่ของสาวก้อยอรัชพรแล้วก็หนุ่มท็อปทศพลนะคะกลายเป็นไวรัลนะคะในทุกแพลตฟอร์มไปแล้วค่ะหลังจากที่หลายต่อหลายคนนะคะได้เห็นทริปเดินป่าของสาวก้อยกับหนุ่มท็อปคุณผู้ชมซึ่งนะคะใครที่เชียร์คู่นี้อยู่แล้วเนี่ยต่างก็ดีอกดีใจกันใหญ่นะคะว่าเขาสองคนไปเดินป่าด้วยกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากนี้นะคะภายหลังจากที่มีช็อตนะคะที่ทั้งสองคนไปทริปเดินป่าก็มีหลายต่อหลายโมเมนต์เลยแหละออกมาในช่องทางโซเชียลคุณผู้ชมคะซึ่งดูแต่ละโมเมนต์นะคะดูแต่ละช็อตเนี่ยโอ้โหแฟนๆนะคะอย่างเราๆเนี่ยก็จะไม่พายเรือต่อยังไงไหวล่ะคะคุณผู้ชมคะก็ต้องพายเรือกันแบบฉ่ำๆไปเลยแหละในตอนนี้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่กระแสความจิ้นเนี่ยแรงแล้วก็ฮอตเอามากๆอยู่ขณะนี้อย่างวันนี้นะคะทางเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปย้อนนะคะสเปคของสาวก้อยอรัชพรกันซึ่งนะคะก้อยเองก็ได้เผยในรายการริมเบียงนะคะซึ่งก็มีการบอกนะคะว่าคนที่จะมาเป็นแฟนของหนูนะคะคือคำว่าบ้านๆละกันคือชอบคนที่แบบบ้านๆกราวๆแต่ที่สำคัญนะคะคือชอบคนแบบคือจริงๆเนี่ยเป็นคนนะคะที่มีสุนทรีคือก็มีความเป็นชายประมาณนึงทำให้ผู้ชายที่นิ่มกว่ามากๆนะคะอาจจะไม่ใช่สเปคเท่าไหร่สุดท้ายนะคะก็ต้องมีความแกรนในตัวตนนิดนึงแต่ถ้าไปข้างนอกนะคะส่วนใหญ่เวลาเห็นก็จะโดนเส้นนะคะก่อนชอบแบบไทยๆคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ก้อยอรัชพรนะคะได้เผยสเปคเอาไว้ในรายการริมเบียงคุณผู้ชมท่ามกลางชาวเน็ตนะคะแฟนคลับเนี่ยต่างก็เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยแหละสำหรับสเปคดังกล่าวนี้ของสาวก้อยอรัชพรแหม่ฟังสาวก้อยนะคะพูดแบบนี้เนี่ยสเปคนะคะดูคล้ายกับใครหรือเปล่าคะเนี่ยอันนี้ก็แซวๆนะคะสาวก้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งนะคะเมื่อก้อยพูดออกมาแบบนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังนะคะฝั่งทางด้านของท็อปทศพลกันค่ะซึ่งก็คือ teaser ในรายการเอมิกาพาดื่มนะคะมีบางช่วงนี่แหละคุณผู้ชมทางด้านของพี่ซีนะคะถึงกับถามแบบตรงๆว่ามึงชอบก้อยหรอคุณผู้ชมซึ่งหนุ่มท็อปนะคะก็บอกค่ะว่าคำถามเนี่ยก็ตรงประเด็นดีผมอยากรู้จักก้อยเพราะว่าก้อยเป็นผู้หญิงนะคะที่ดูแล้วเส้นทางการเดินชีวิตมาถึงทุกวันนี้มันคล้ายกับผมผมชอบผู้หญิงเก่งชอบผู้หญิงทำงานนะคะชอบผู้หญิงรักครอบครัวชอบผู้หญิงทัศนคติที่ดีแล้วก็ทำงานเก่งค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะนี่ก็คือคำตอบนะคะของหนุ่มท็อปทศพลว่าแต่ว่านะคะฟังการพูดถึงนะคะของหนุ่มท็อปไปหาสาวก้อยแล้วเนี่ยเอ๊ะคุณผู้ชมคะแฟนคลับอย่างเราๆเนี่ยจะรออะไรก็ต้องลงเรือกันแบบฉ่ำๆเลยแหละและเมื่อย้อนกลับไปดูสเปคของสาวก้อยเองที่พูดก่อนหน้านี้นะคะที่ดิฉันได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเนี่ยก็คือบอกเลยว่าเอ๊ะมันดูตรงกันเอามากๆนะคะสำหรับคู่นี้คุณผู้ชมคะก็เอาเป็นว่าแหละสำหรับใครนะคะที่ติดตามแล้วก็เชียร์คู่ของหนุ่มท็อปนะคะกับสาวก้อย อนาคตข้างหน้าเนี่ยจากคู่จิ้นจะสู่คู่จริงหรือไม่นะคะ อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ